วันนี้วันพระ มาฟังกัน เก้า วิธีทำบุญให้ตัวเองมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนั่นก็คือการทำสมาธินั่นเองนะคะ ทำไมการทำสมาธิถึงทำให้เกิดบุญ คิดง่ายๆเลยก็คือเวลาเราทำสมาธินะคะ จิตของเรานั้นจะนิ่ง ไม่มีคลื่นความคิดไม่ดีไปรบกวนใคร เวลามนุษย์เรานั้นคิดไม่ดี ก็จะมีคลื่นความคิดมันส่งออกไปนะคะ และเวลาไปถึงใครก็จะเป็นเหมือนเอาความคิดไม่ดีไปให้คนนั้นนะคะ และถ้าหากเขานำไปใช้หรือรู้สึกหงุดหงิดใจกับความคิดที่ไม่ดีตรงนั้น มันก็จะเป็นบาป เป็นการแบบว่าส่งไปเบียดเบียนผู้อื่นนะ ใจก็เหมือนกัน ถ้าใจเราไม่สงบ เรารู้สึกหงุดหงิด เรารู้สึกอิจฉา เรารู้สึกโลภเห็นแก่ตัว อยากมีอยากได้ใดๆก็ตาม แล้วเราส่งออกไป เราหงุดหงิดออกไปถึงคนใดคนหนึ่ง เท่ากับเรานั้นได้ทำการเบียดเบียนคนนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ มนุษย์เรานะจริงๆแล้วไม่ต้องลงมือกระทำอะไรใดๆเลย แค่คิดไม่ดีรู้สึกไม่ดีต่อผู้อื่นนั้นก็เป็นบาปอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการทำสมาธิที่ทำให้จิตของเรานั้นนิ่ง ใจของเรานั้นสงบย่อมเกิดพลังบุญแน่นอน และในทางมีวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งก็เป็นความจริงได้มีการวิจัยอะไรกันเรียบร้อยแล้วว่าสมาธินั้นถ้าหากเราฝึกนั้นจะทำให้คลื่นสมองของเรานั้นดีขึ้นนะ สมองของเราดี หัวใจของเราก็เต้นดีขึ้น จะทำให้อายุอายุเรายืนมากขึ้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเวลาเราทำสมาธิแล้วสมาธิเราดีนั้น จะเข้าไปถึงเซลล์ภายในร่างกายเลยทีเดียวนะ เท่ากับเรานั้นทำให้สุขภาพตัวเองนั้นดีขึ้นนะ ดีขึ้นยันเซลล์ภายในร่างกายเลยทีเดียว จะเห็นได้ว่าสมาธินั้นมีประโยชน์อย่างมากนะคะ หลายๆคนที่ฝึกสมาธิแล้วถึงขั้นสูงขั้นที่รักษาโรคบำบัดโรคได้ด้วยด้วยนะคะ ไม่ธรรมดาทีเดียวลองศึกษากันเพิ่มเติม สองก็คือการแผ่เมตตาให้ตัวเองนั่นเองนะคะ เวลาเราทำอะไรก็ตาม เราทำบุญอะไรก็ตาม ก่อนที่เราจะแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร สัตว์สรรพสัตว์อะไรใดๆในโลกทั้งหลาย หรือแม้แต่พ่อแม่ เราควรที่จะแผ่เมตตาให้ตัวเองก่อนนั่นเองนะคะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น มันก็เหมือนกับการที่เราไปช่วยคนอื่น เราควรที่จะแข็งแรงก่อนนะคะ เราควรที่จะทำได้ก่อน แม้กระทั่งเปาที่ออกมาสอนการฝึกสมาธิ การทำสมาธิตรงนี้ เปาเองควรที่จะทำให้ได้ก่อน และเข้าใจปัญหาต่างๆ แก้ปัญหาให้ได้ก่อน มาให้ความรู้คนอื่น มันก็จะดีกว่าการที่แบบว่าเราตอบโดยที่เราไม่รู้ หรือว่าเราตอบไม่ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็เหมือนกับคนที่แบบว่าไปช่วยคนตกน้ำ ถ้าเราว่ายน้ำไม่เป็นมันก็ช่วยไม่ได้นะคะ มันจะอาจจะอันตรายถ้าเราลงไปนะ เราก็อาจจะตายไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะว่ายน้ำให้เป็นก่อน ถึงจะไปช่วยคนที่เขาตกน้ำ การทำบุญก็เหมือนกัน เราควรที่จะให้ตัวเองนั้นมีพลังบุญ มีกำลังบุญ มีกำลังใจ มีพลังในชีวิตที่ดีก่อน ที่จะให้คน อื่นออกไป และเวลาให้เราควรจะให้ด้วยใจ ยิ่งให้มากเท่าไหร่ ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ให้ตัวเองก่อน สาม อธิษฐานจิตนะคะ ให้ตัวเองเบาทุกๆครั้งที่เวลาเราเห็นอะไรใดๆก็ตามเนี่ย แล้วเรารู้สึกนึกถึงตัวเองที่แบบว่าหรือว่าเราทำบุญ หรือว่าเราทำสมาธิก็ตาม เราจะอธิษฐานจิตให้ตัวเองค่ะ แล้วก็ระลึกถึงของสูง เอาจิตเอาใจไปอยู่ที่สูง แล้วก็ระลึกอธิษฐานขอให้บุญนี้ถึงแก่ตัวข้าพเจ้า ก็จะคล้ายๆกับการแผ่เมตตาให้ตัวเองค่ะ แต่ว่าเราบอกไปส่งออกไปคิดออกไปพูดออกไปในแนวที่แบบการในรูปแบบของการอธิษฐานจิตนะคะ ให้ตนเองนะคะ ซึ่งจะทำให้ชีวิตนั้นดีขึ้นได้เช่นกัน และก็เป็นบุญได้ด้วยค่ะ สี่ การให้อภัยตนเองนะคะ สำคัญอย่างมากเลย ถ้าหากเราไม่ให้อภัยตัวเอง ความรู้สึกภายในเราอาจจะไม่ชอบเกลียดรังเกียจโมโหตนเองทำให้ความรู้สึกของเรานั้นแย่ในการฝึกสมาธิในการไปทำบุญข้างนอก มันก็จะไม่ดีขึ้นด้วยค่ะ ภายในต้องดีก่อนนะคะ เมื่อภายในเราดีขึ้นข้างนอกก็ดีได้ง่ายมาก ไม่ว่าเราจะทำอะไรสิ่งใดก็ตามนะคะ ก่อนที่จะให้อภัยคนอื่นอย่าลืมให้อภัยตัวเองก่อน ให้ตัวเองให้อภัยตนเองเราใจเราดีขึ้นนะคะ เขาจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าใจเราข้างในนั้นดีขึ้นแน่นอน แล้วถ้าเราให้อภัยเขาด้วยเราก็สบายใจขึ้นไปอีกนั่นเองนะคะ ทำให้ภายในของเรานั้นเบิกบาน ไม่ว่าทำงานหรือทำสมาธิหรือทำสิ่งใดนะคะ ชีวิตก็จะดีขึ้นไปด้วย ห้า ฝึกสติค่ะ ฝึกสตินั้นทำให้เกิดพลังบุญได้นะคะ การฝึกสติของชาวพุทธได้แก่การเดินจงกรม แต่ทีนี้ถ้าไม่ใช่ชาวพุทธจะทำได้อย่างไร เราไม่ไม่อยากเดินจงกรมทำยังไง เราก็มีสติเราฝึกสติในแต่ละวัน ไม่ว่าเราทำอะไร เราอยู่กับอะไร ให้เราระลึกตัวรู้ตัวตลอดเวลา และเราพูดออกจากปากได้ด้วยว่าเรากำลังทำอะไร และเราพูดอยู่เรื่อยๆ เราคิดอยู่เรื่อยๆว่าเราอยู่ เราทำนี่อยู่นะ เราทำอันนี้อยู่นะ เราเดินอยู่นะ เรากินกาแฟนะ เราอ่านหนังสือนะ ฉันกำลังให้ความรู้อยู่นะ ระลึกตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ และที่สำคัญมีการฝึกมหาสติได้ด้วยบุคคลธรรมดานะคะ อย่างปอปอก็ทำมาแล้วและทำได้จริงๆด้วยนะคะ เมื่อเรามีมหาสตินั้นอย่างอื่นนั้นดีขึ้นหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆเลยการฝึกมหาสตินั้นง่ายมาก เคยลำย้ำมาแล้วหลายวิดีโอด้วยนั่นก็คือในช่วงที่เรากำลังใกล้จะหลับก่อนนอนให้เรานั้นคงอยู่ในความเป็นสมาธินะคะ จนกระทั่งเราหลับไปนั่นเองนะคะ แล้วเราจะหลับไปกับสมาธินั่นเอง แล้วเวลาเราหลับเราก็ยังรู้สึกตัวอยู่นะคะ แล้วก็จะเกิดการมีมหาสตินะคะ แล้วจะทำให้เข้าถึงมหาปัญญาได้ง่ายมากนะคะ เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวในการฝึกมหาสติให้กับตัวเอง รักษาศีลให้ตนเองอ่ารักษาศีลให้ตนเองจริงๆแล้วก็ง่ายมากนะคะ ยิ่งคนโสดยิ่งง่ายเลยกลางคืนไม่ผิดในกามด้วย <laughs> นอนอยู่คนเดียวนะคะ นอนหายใจไปเรื่อยๆ หายใจเข้าหายใจออกนอนทำสมาธิ ก็เป็นการรักษาศีลเป็นการรักษาการภาวนา เกิดพลังบุญที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน ทีนี้มาฟังการรักษาศีลในการรักษาศีลเพื่อตนเองให้ตนเอง กันนะคะ เวลาที่เรา รักษาศีลข้อแรกเลยก็คือไม่ฆ่าสัตว์นะคะ การไม่ฆ่าสัตว์ยังไม่เกิดพลังบุญเท่ากับการเราไปไถ่ชีวิตทำให้ชีวิตของสิ่งมีสิ่งที่กำลังจะตายลงสัตว์ใหญ่ผู้คนกำลังป่วยหนักและรอดนะคะ หรือคนที่ลำบากลำบนอย่างหนักข้างถนนคนจรอะไรต่างๆนะคะ ถ้าเราช่วย สิ่งมีชีวิตที่กำลังลำบากอย่างหนักหรือใกล้จะตายให้มีชีวิตรอดเป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่ ข้อถัดมาถ้าเราไม่ โกหก เราไม่โกหกเราได้บุญแต่ถ้าเราเป็นคนที่พูดดีพูดจริงใจมีใจที่ปรารถนาดีจากต่อผู้คนนะคะเป็นคนที่จริงใจจากใจภายในนะคะ ไม่มีเจตนาโกหกหลอกลวงตนเองนะคะข้อสามก็คือไม่ผิดในกามไม่ผิดในกามเราไม่ไปยุ่งคนอื่นเราไม่ไปทำให้คู่สามีคนอื่นเสียหรือทะเลาะกันนะคะนะคะเราก็เป็นเกิดบุญได้เหมือนกันแต่สิ่งสำคัญก็คือตัวเองก็ต้องไม่ทำร้ายตัวเองด้วยนะคะ เราไม่มีการขโมยนะคะเพื่อเราเพราะว่าเราขโมยเรารู้อยู่ในแก่ใจว่ามันไม่ดีอ่ามันผิดความรู้สึกผิดภายในใจก็เกิดขึ้นแน่นอนอีกอย่างดีไม่ดีจะติดกฎหมายนะคะข้อที่ห้าไม่ดื่มของมึนมึนเมาจริงๆข้อที่ห้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากมันจะกลับไปข้อที่หนึ่งได้เลยเพราะว่าการที่คุณดื่มของมึนเมาทำให้คุณนั้นขาดสติและนั่นเป็นการฆ่าตัวเองนั่นเองค่ะเพราะว่ามันจะทำลายร่างกายทำลายตับไตไส้พุงของคุณข้างในนะคะมันมันทำให้ร่างกายนั้นแย่ลงเป็นไข้ป่วยไม่สบายเป็นโรคต่างๆได้ง่ายขึ้นภูมิต้านทานลดลงนะคะเท่ากับเป็นความผิดที่รุนแรงเลยทีเดียวข้อห้านั่นค่ะเพราะว่าจะทำให้ เกิดการฆ่าตัวเองเกิดขึ้นนะคะทำให้ตัวเองนั้นสูญเสียสติสัมปชัญญะที่ดีนะคะเป็นการฝึกหรือทำอย่างอื่นได้ยากขึ้น เจ็ดการปฏิบัติธรรมที่บ้านนะคะไม่จำเป็นต้องใส่ชุดขาวแบบนี้ก็ได้ค่ะชุดอะไรก็ได้ปฏิบัติธรรมแท้จริงแล้วทำเองได้ที่บ้านและฝึกภายในนั่นเองค่ะเราฝึกคิดดีเราฝึกคิดดีเราฝึกพูดดีและเราทำดีนะคะเราทำอยู่ที่บ้านทุกๆวันเราปฏิบัติที่บ้านทุกๆวันไว้นะคะเราเราจริงๆแล้วข้างนอกก็ควรจะทำด้วยแต่บางคนทำบางช่วงวันวันพระใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยนะคะดีก็ดีกว่าไม่ทำนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะเป็นวิธีการสร้างพลังบุญให้กับตัวเองวิธีหนึ่ง แปดให้ความรู้คนนะคะเราเห็นหลายคนมากๆเลยที่ สรุปพวกหนังสือต่างๆให้ความรู้ผู้คนไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าฉันปลูกทุเรียนแล้วทุเรียนมันโตขึ้นได้อย่างไรง่ายๆเลยวิธีการขายของแบบนี้ทำยังไงบางคนก็โพสต์เล่นๆเองแต่สิ่งเหล่านั้นเป็นความรู้นะคะเป็นเป็นการทำบุญทำทานทำทานความรู้อย่างหนึ่งนะคะยิ่งคนที่แชร์ธรรมะแชร์วิดีโอที่ให้ความรู้แบบนี้นะคะก็จะทำให้ คนคนนั้นเนี่ยได้บุญในเรื่องของการให้ความรู้ผู้อื่นนะให้อย่างไรได้อย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้อะไรให้อย่างนั้น แปดก็คือการที่เรานั้นตอบแทนคนมีบุญคุณรู้มีบุญคุณหรือดูแลผู้มีพระคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายาย แต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนยังไม่รู้นั่นก็คือ ไม่ว่าใครก็ตามที่ช่วยเราหรือเอาอะไรมาให้เราเนี่ยให้เรารู้จักตอบแทนกลับไปนั่นเองนะคะ สิ่งนั้นง่ายๆเลยทีเดียว อาจจะเป็นใครเอาของมาฝากเรา เราก็มีของไปฝากเขาบ้าง แค่นั้นเองง่ายๆเลยนะคะ ก็เป็นวิธีการทำบุญให้ตนเองอย่างหนึ่ง เก้า รักและดูแลตัวเองนะคะ รักและดูแลคนอื่น รักและเมตตาคนอื่น รักและเมตตาสัตว์ต่างๆ ได้บุญ แล้วการรักและเมตตาตัวเอง รักและดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ได้บุญเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายมากเลย เห็นคุณค่าทำตัวเองให้มีคุณค่ามีศักดิ์ศรี มันก็เกิดเป็นบุญให้กับตัวเองเหมือนกันนะคะ